สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ และนี่คือ Miss Universe นะครับ โอ้มีแต่คนสวยๆแต่ละคนมีแต่หุ่นเป๊ะทั้งนั้นเลย ว้าว ว้าว
ไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมดนะทุกคน นะครับผมรอดู ไหนเนาะ
ไหนมิสแกนมิสแกนไทยคนไหนอ่ะ
คนนี้เจแปนนะครับ เจแปน รายชื่อเยอะครับ อ่านไม่ทัน เมียนมา โอ้โหทุกคนสวยๆนะ
น่าจะจากมิสเวิลด์นะ
เออ Miss Universe ใช่ทั่วโลก นะครับ แต่ละประเทศตัวแทนนะ มีมีมีแต่เดี๋ยวต้องรอดูก่อน จะจะเห็นหรือเปล่า ไม่ได้
ไม่รู้ว่าเดินผ่านไปแล้วหรือเปล่า
Korea เนี่ย เกาหลีนะเนี่ย เนปาล เกาหลี แล้วก็เนปาล นะครับ อ้าวทำไมไม่เห็นบ้านเราอ่ะ เอ่อ หรือว่ายังไม่มานะทุกคน หรือว่าผมมองไม่ทันหรือเปล่านะครับ อ๋อ มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย หุ่นดี
เรามองไม่เห็นนะว่ามีบ้านเราไหมแต่ไทยเราก็มองไม่เห็นนะเพราะว่า
ว้าว เออ ไม่เห็น ไม่เห็นคนไทยกับคนลาว ผมไม่ได้สังเกตคนเดินผ่านแรกๆหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เขาเดินไปไหนนะผมจะเดินตามนะโอ้โอ้และนี่ก็เป็น เอ่อ เวทีนะทุกคน ก็เตรียมที่จะวันลอยกระทงพรุ่งนี้ ว้าว เดินเข้าห้างหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อ ต่างชาติเดินตาม <laughs> อ๋อ ว้าว น่าจะ น่าจะไปขึ้นเรือ ดินเนอร์นะทุกคน ผมคิดว่าน่าน่าจะนะ โอ้ สวยมาก มีแทบทุกชาติเลยนะทุกคน เนปาล เกาหลี โอ้ คนนี้สวยมากอ่ะ ใครเนี่ย คนนี้สวยอ่ะ นี่ไง นิวซีแลนด์ มีนิวซีแลนด์ด้วย
Uy, may magpapaayos si Honduras.
สวยมาก เราเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ เพราะก็มีการ์ดดูแลนะครับ เนี่ยป่าสวยมาก โอ้มี นี่คนนี้ คนลาวทุกคนเนี่ยเนี่ยสบายดี เอ๊ะเดี๋ยวผมมายืนรอดูฝั่งตรงนี้
Maybe you can talk to them uh, because um
อ่า มิสแกรนด์วิดีโอลาวนะครับ โอ้ สุดยอด โอ้ยเขาสวยมากนะ ผิวเขาสวยมากเลยทุกคน ว้าว ไนจีเรีย โอ้ ฟิลิปปินส์สวยมาก สวยมาก โอ้ทุกคนแถวยาวมากคนเยอะมากนะครับ ก็รอเวลาขึ้นเรือดินเนอร์นะครับ น่าจะประมาณสัก ช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ ก็ภาวนาว่าฝนจะตกนะ น่าจะไม่ตกนะทุกคน
¿Dónde está la de Chile?